สามช่อเลยกินตังคืนด้วยเอาสามพวงเลย
ฮะ
สามโลร้อยแหละ
ลองกองของที่ไหน
ไม่เอาลงกอง
ของบนดอยนี่กะ
กองไม่ลอย
เอาคือมาลังสาด
เอาเอาสดสด
โลเท่าไหร่
รู้แต่ไหน
สามโลร้อยพี่เอามา
อ๋อเอาเงาะสองพวงแล้วก็เอาลังสาดกิโลนึงเนาะ ร้อยนึงพอดีเนาะ
นี่มาลงกอง
อ๋อ
อ๋อ
เออเดี๋ยวก็ส่งเขาเองให้กิน
ลังซาด ลองของ
เอาลังสาดไม่เอาลงกอง
นั่นแหละ ต้องของพี่เดี๋ยวผมเอาลองของดีๆ
ลองกอง
ร่างกองอะไรนะเป็นชอชอเป็นลูกดวงอะไร
เขาไม่ใช่ว่าลังซาด
บ่บ่ต้องเอาจ้อก็ได้เอาแบบนู้นก็ได้เออนั่นแหละเป็นการ
กันจ้ะ
เออกินเลย
นะ มันได้กินช่อมัน <laughs> อ่าล่ะ
กินเม็ดนะ
ข้าหาเก็บมาได้กะหรือว่า
น้า
โอ
เอาเอา
แต้ม
สว้ยๆ
โอ้ย
เก็บวันนี้ยังบอกบอลำถ้ามันเก็บแต่ว่านี่ลำกะ
ใส่ไม่ให้ก็เอาโฉช่วยสวยหน่อยนะ
มันยังบัลมันยังบัลืมต้นด้วย
โฉสวยไหมงอนโฉสวยไหม
เอาละแถมนะ อ๋อ
เงาะสวยไหมที่เอามาดูท่าทางไม่สวย
โอ้ พระนั้นที่คอนั้นยี่ห้าพุทธศตวรรษกันน่ะ เอ่อหมอเนาะ เหรียญเหรียญพระวันไหนที่ยี่ห้าพุทธศตวรรษอ่ะ รุ่น
เก่งนะ
ยินดีหลักดัก
ไหนดู
ให้คนเมือง
อะไรคะเงาะ
เอา
ขาย
เงาะเนี่ยลุงพร
เอาวางกันตรงกลางเอาวางกันตรงกลางวางกันตรงกลาง
วางตรงกลางเอาตรงไหนมันจะวางก็เปล่า
เออ
เอ๊ะเออ
หรือไปวางก็วางที่
เงาะ
วางไง
จะกินน่ะ
เชียงใหม่
เอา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 
เงาะเชียงใหม่
ถ่ายรูปอยู่